ผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำคว้าบัลลังก์ประมุขลูกหนังไทยคนที่ 18 เตรียมสลายขั้วอำนาจยืนยันไม่อยู่ในมือเนวินชิดชอบหวังพาบอลไทยพ้นวิกฤตเดินหน้าไปด้วยกันทั้งหมดนี้อยู่ในคุยแป๊ปเรื่องบอลฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ตัวผมด้วยครับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับกลายเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ขึ้นแท่นก้าวมาเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับตั้งแต่ก่อตั้งสมาคมมา 108 ปีครับแล้วก็กลายเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคนที่ 18 ต่อจากพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับโดยมาดามแป้งนะครับได้ชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนโหวต 68 จาก 73 เสียงนะครับคิดเป็น 93% สูงที่สุดในประวัติการเลยนะครับนอกจากมาดามแป้งแล้วอุปนายก 5 ตำแหน่งแล้วก็กรรมการกลางทั้ง 13 ตำแหน่งล้วนได้คะแนนโหวตอย่างท่วมท้นเลยนะครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการเปิดเผยสโลแกนในการทำงานนะครับว่า Battle Together Team Thailand บอลไทยรวมใจพัฒนาไปด้วยกันอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ครับมาดามแป้งก็กลายเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของอาเซียนนะครับนอกจากนี้ก็ยังเป็นนายกสมาคมฟุตบอลผู้หญิงคนที่ 7 ของโลกอีกด้วยครับสำหรับมาดามแป้งนะครับจะดำรงตำแหน่ง 4 ปีครับตั้งแต่ปี 2567 ถึงปี 2571 นะครับโดยกระบวนการหลังจากนี้ต้องรอทางสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าตรวจสอบอีกครั้งนะครับก่อนที่จะส่งเรื่องให้กับการกีฬาแห่งประเทศไทยรับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการต่อไปครับซึ่งมาดามแป้งก็บอกนะครับว่าขอบคุณ 68 เสียงที่ให้เกียรติและวางใจมาดามแป้งเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นเกียรติยศถ้ากกต.รับรองอย่างเป็นทางการแล้วคงได้เป็นนายกสมาคมคนที่ 18 แล้วก็เป็นผู้หญิงคนแรกแล้วก็เป็นผู้หญิงคนแรกของเอเชียด้วยนะครับค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตนเองก็อยู่ในเส้นทางฟุตบอลมา 16 ปีแล้วก็ผ่านงานหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับผู้จัดการทีมชาติไทยผู้ชายด้วยนะครับแล้วก็เคยพาทีมชบาแก้วหรือว่าทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย 2 สมัยนะครับในปี 2015 แล้วก็ 2018 ที่แคนาดาแล้วก็ฝรั่งเศสตามลำดับนะครับส่วนในเรื่องของการแบ่งงานนะครับกับทางธุรกิจส่วนตัวเนี่ยในช่วงแรกมาดามแป้งก็ยืนยันนะครับว่าจะมุ่งสมาธิไปที่การวางระบบแล้วก็ทำงานกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก่อนนะครับแล้วก็จะมีการกระจายงานนะครับให้แต่ละภาคส่วนไปรับผิดชอบนะครับเพื่อทำให้การดำเนินงานต่างๆได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องเร่งด่วนที่จะต้องทำนั่นก็คือการประชุมฟีฟ่าคองเกรสนะครับซึ่งมาดามแป้งก็ให้เครดิตบิ๊กออสพลตำรวจเอกดร.สมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับที่ดิวงานใหญ่ระดับโลกนี้มาจัดที่ประเทศไทยซึ่งมาดามแป้งก็บอกว่าได้พูดคุยกับทางฟีฟ่าบ้างแล้วนะครับเป็นทางมาดามแป้งเองจะเดินหน้านะครับคุยกับทางรัฐบาลเพื่อเตรียมงานให้ดีที่สุดครับเพื่อต้อนรับสมาชิกทั้ง 211 ประเทศด้วยนะครับส่วนเรื่องที่แฟนฟุตบอลชาวไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือสัญญาของมาซาดะอิชิอินั่นเองครับที่บิ๊กออสเนี่ยเซ็นสัญญาไว้ 3 เดือนนะครับมาดามแป้งก็ยืนยันว่าจะมีการต่อสัญญากับมาซาดะอิชิออกไป2 ถึง 2 ปีครึ่งนะครับส่วนเรื่องของทีมชาติเนี่ยตอนนี้ก็จะวางแผนในเกมที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียในเกมที่ 3 แล้วก็ที่ 4 เจอกับเกาหลีใต้นะครับในช่วงเดือนมีนาคมนอกจากนี้ก็จะมีการวางแผนในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกนะครับที่คร่อมกับโปรแกรมการแข่งขันของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่เตรียมล่าตั๋วโอลิมปิกนะครับในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีที่ประเทศกาตาร์ในช่วงกลางเดือนเมษายนนี้นะครับนอกจากนี้นะครับมาดามแป้งก็วางแผนที่จะปรับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนะครับให้เอื้อกับทีมชาติมากที่สุดนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คาราคาซังมาหลายปีนะครับซึ่งมาดามแป้งก็ต้องการจะจบเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับส่วนในเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดไทยลีกนะครับก็จะเดินหน้าคุยกับสปอนเซอร์แล้วก็พรรคพวกนะครับเพื่อระดมทุนมาสนับสนุนฟุตบอลไทยแล้วก็สร้างมูลค่าฟุตบอลไทยให้มีมูลค่าที่สูงเหมือนเดิมแล้วก็สูงขึ้นต่อไปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นมาดามแป้งเองก็คงทำคนเดียวไม่ได้นะครับก็ต้องได้รับการสนับสนุนจากสโมสรแล้วก็แฟนฟุตบอลไทยอีกด้วยนะครับเรื่องหนักใจอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการขายแพ็กเกจเพราะว่าตอนนี้ในเรื่องของลิขสิทธิ์รวมไปถึงการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกเนี่ยได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับตรงนี้ก็จะรีบดำเนินงานแล้วก็สะสางทุกอย่างแล้วก็เดินหน้าทำให้ฟุตบอลไทยกลับมามีความนิยมอีกครั้งนะครับนอกจากนี้มาดามแป้งก็ยังพูดประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการให้ความสำคัญกับไทยลีก 3 แล้วก็ฟุตบอลระดับรากหญ้านะครับเพราะว่ามาดามแป้งเล็งเห็นว่านี่เป็นสถานที่ที่เป็นรากฐานสำคัญของวงการฟุตบอลไทยนะครับก็จะปลุกฟุตบอลในระดับลีกล่างให้กลับมาคึกคักอีกครั้งครับนอกจากนี้นะครับมาดามแป้งก็ยังเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ก็ได้คุยกับทางฝั่งนายกรัฐมนตรีนะครับนายเศรษฐาทวีสินรวมไปถึงทางคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็มีแนวคิดนะครับที่จะผลักดันฟุตบอลอาชีพแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเนี่ยให้เข้าร่วมโครงการ1กีฬากับ1รัฐวิสาหกิจนั่นเองนะครับเพื่อทำให้ฟุตบอลในระดับรากหญ้าแล้วก็การพัฒนาฟุตบอลมีความหลากหลายยิ่งขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ก็มีผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้มีการสอบถามมาดามแป้งว่าคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะมีส่วนการตัดสินใจบริหารงานหรือไม่นะครับมาดามแป้งก็ตอบอย่างเสียงแข็งว่าทั้งหมดจะมีการตัดสินใจร่วมกันนะครับต้องการทำงานอย่างโปร่งใสแล้วก็มีจริยธรรมนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่นายเนวินชิดชอบเนี่ยจะมาเป็นที่ปรึกษาสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและเปิดหน้าอย่างเป็นทางการนะครับก็คงจะได้รับคำแนะนำจากคุณเนวินไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าคุณเนวินเองก็มีส่วนสำคัญนะครับที่พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างความยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลไทยในปัจจุบันตรงนี้ก็ต้องเรียนรู้กันและกันนะครับแต่ว่า หากจะพูดถึงการตัดสินใจต่างๆเนี่ยมาจากคุณเนวินหรือไม่คุณแป้งบอกนะครับว่าคงไม่ใช่เพราะว่าทุกคนที่มาที่นี่รักฟุตบอลนะครับสมัยก่อนอาจจะมีพูดถึงขั้วนั้นขั้วนี้ฝั่งนั้นฝั่งนี้บ้างนะครับแต่วันนี้มาดามแป้งยืนยันว่าจะไม่มีขั้วอำนาจของฟุตบอลนะครับนี่จะเป็นการสลายอำนาจขั้วฟุตบอลที่นี่มีแต่คนรักฟุตบอลและต้องการกู้วิกฤตกู้ศรัทธาฟุตบอลแล้วก็วิกฤตการเงินของวงการฟุตบอลไทยให้กลับมาคึกคักอีกครั้งนะครับมาดามแป้งย้ำอีกทีนะครับว่าถ้าไม่ร่วมแรงทุกฝั่งก็ไม่มีทางที่ฟุตบอลไทยจะก้าวไปข้างหน้าได้นะครับเราต้องการก้าวผ่านจุดขัดแย้งและที่สำคัญจุดที่หลายคนเรียกว่าการครอบงำนั่นเองนะครับเชื่อว่าทุกคนตั้งใจให้ฟุตบอลไทยก้าวไปข้างหน้าต่อไปนะครับหวังว่าจากนี้ผลงานของสมาคมและก็ฟุตบอลไทยเนี่ยจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือแม้ว่าจะเป็นงานที่ยากแต่สภากรรมการและก็อุปนายกที่ดึงมาร่วมงานครั้งนี้ล้วนมีดีและก็มีความสามารถพาฟุตบอลไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมารอดูว่า4ปีต่อจากนี้ฟ้าใหม่วงการฟุตบอลไทยจะสว่างไสวมากน้อยแค่ไหนนะครับทุกอย่างอยู่ที่การบริหารงานและมันสมองของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำและอุปนายกรวมไปถึงสภากรรมการชุดนี้ครับส่วนเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์นะครับเชื่อว่ามาดามแป้งก็คงจะโดนกระแสโจมตีจากแฟนฟุตบอลอย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างที่บอกไปครับเมื่อเป็นของจริงแล้วโดนเสียงวิจารณ์ก็ต้องแก้ไขปรับปรุงนะครับเพื่อพาฟุตบอลไทยเดินหน้าคนทำงานไม่ต้องกลัวเสียงวิจารณ์นะครับจะดีหรือไม่ดีอย่างไรเดี๋ยวผลงานมันจะเป็นคำตอบเองนี่ก็เป็นคุยแป๊บเรื่องบอลที่หยิบยกมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็ขอยินดีกับมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำด้วยนะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุยแป๊บเรื่องบอลไว้ด้วยครับ